Por mais que possa parecer, eu nunca vou pertencer àquela cidade. Mas
ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นจัดอันดับนะครับผมจะมาเก็บแรงค์คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมลืมอัดตอนเล่น จะเป็นคลิปย้อนหลังแทน เซต skill ก็ตามนี้นะครับ ก็จะมีทัตสึยะครับผม แล้วก็ซานิครับ แล้วก็จะเป็นแคลรี่ครับผม และตัวสุดท้ายก็จะเป็นฟอร์ดครับ สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นแรดคูนนะครับ เพราะว่าลด cooldown 15%ครับผม ส่วนกล่องเสบียงเอาอะไรก็ได้ครับ แล้วผมก็จะโดดที่พีคนะครับผม ให้เพื่อนพาโดดครับ ขอตัดไปตอนลงถึงพื้นเลยนะครับ ลงมาถึงครับ อย่างแรกเลยครับ หาปืนครับผม พอได้แล้วครับทำอะไรครับผม ยิงคนครับ แล้วก่อนจะยิงคนต้องทำไงครับ หาคนครับ ก็ข้างหน้าก็มีตี้หนึ่งครับผม ก็เลยยิงมาได้ตัวหนึ่งครับ ก็ตอนนี้เหมือนจะได้ยินเสียงเท้าจากด้านล่างครับ ก็เลยมานั่งดักตรงประตูครับผม ผมไม่อยากจะเชื่อนะครับ ว่าจะวิ่งมาจริงครับ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ
Nice.
คิวนี้ก็เป็นคิวที่2ครับ ก็เหมือนจะได้ยินเสียงเท้านะครับผมก็เลยเดินมาดูครับผมแต่นะครับเจอจริงครับ ก็มาอีกหนึ่งตัวครับ คิวที่3ครับผม ตอนนี้เพื่อนผมเสียชีวิตครับผมก็เลยวิ่งมาชุบ เอ้าเจออีกตัวหนึ่งก็ลำยาวครับ คิวที่4ฮะกำลังดูดของอิ่มๆครับ เพื่อนเขามาครับหนีดีครับรออะไร เจออีกตัวหนึ่งก็ลำมาได้ครับ กะจะพันยาครับ แต่เพื่อนเขาไม่ยอมครับ ก็ต้องยิงสู้ครับ แต่เพื่อนผมมาไง เพื่อนผมเก่งกว่า ก็ตายไปสิครับรออะไรอ่ะ โอ้โหเพื่อนผมนี่เก่งจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่มึงไม่ต้องมาทำทรงแบบดีแท็กนะ
ตอนนี้ก็วิ่งมาคนเดียวครับ เจอศัตรูตัวหนึ่งครับผม ตั้งไอ้วอลห่างนี้ก็วาร์ปไปด้านหลังนี่ครับ ยิงขี้แตกคิวที่6ครับผม
ผมเป็นโรคสั่นหัว
นั่งนิ่งๆได้ไหม
ก็ตัดมาตัวที่เราลาดได้เลยนะครับ โอ้โหยิงแค่2เม็ดนะครับ ขี้แตกได้มาอีกคิวหนึ่งคิวที่7ครับผม
Nice.
แล้วผมก็วิ่งกลับมาที่พีคเหมือนเดิมนะครับ พีคเจ้าเก่าเจ้าเดิม เหมือนว่าจะมีคนครับ โอ้โหลำขนาดนี้ เลือดเลยขนาดนี้ไม่ตายได้ยังไงครับ งงเลย ก็ขออนุญาตแก้แค้นเลยนะครับ เล่นผมซะเจ็บแสบ ขอคืนเลย เป็นไง ยาว คิวที่8 โอ้โหกำลังเก็บของอิ่มๆ เพื่อนบอกมาว่า เฮ้ยด้านบน รออะไรอ่ะ ขึ้นไปดิครับ ไอผมก็งานไวไง ขึ้นมาก็ได้เลยอ่ะ1 kill รวมเป็น9 kill ละ โอ้ คมจ้าด ก็ตัดมาช่วงท้ายเกมเลยนะครับว่าผมก็ยิงมาได้แค่ตัว2ตัว ก็ดาวไป1ตัวนะครับ ช่วงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับ ยิงยิง ยิงยิงแค่นั้นเองครับผม ก็ยิงได้มาตัวหนึ่งครับผม คิวที่10นี้ในบ้าน L ยืนนิ่งๆอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ11 คิวนะครับพอยิงได้คิวนึงนะครับ แม่งโดนหลอยครับผม ก็ตอนนี้ก็ไม่ตั้งไอ้วอลคุ้มเลยนะครับ โอ้โห พอแต่มันวิ่งเข้ามาเท่านั้นแหละครับ หวานเจี๊ยบ มันเข้ามาขนาดนี้ก็ขี้แตกดีครับ รออะไรอะ ถ้าบอกว่าที่หนึ่งไม่มีใครเชื่อครับ เพราะผมตายต้องให้ดูหลักฐาน
Si hay una fiesta, pa' allá voy. Si hay una rumba, pa' allá voy.
Cut that bitch right off, I feel like Diamonds on me dancing, where's the dance floor? Walk down on.